นะครับมาถึงขั้นที่สองนะครับบ้านบ้านยังก่อนคือบ้านนี่บ้านโคกกองด้วยเนาะ บ้านโคกกองนะครับอำเภอบรบือนะครับจังหวัดมหาสารคาม แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปดนะครับว่างติดอยู่บ้านนั่นโสภารามาแล้วนะครับ ห่างกันประมาณจักหกกิโลนะพี่น้อง แล้วก็มาต่อคันที่สองนะครับ น่าจะบ่เกินเที่ยงก็เสร็จแล้วนะครับผม แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปดสีเขียวนะครับ นี่ครับต้องแบกสัมภาระมาไกลเติบหนึ่งนะครับ เพราะว่าประตูเข้าบ่ได้นะครับ แต่ละไอ้หนึ่งอยู่แต่ไอ้หนึ่ง นี่ครับ สีเขียวงามแท้บ่ต้องห่วงนะครับ บ่เกินเที่ยงกันแล้วแล้วนะครับผม แม่ม ต่อท่อเด้อตัวนี้ ตัวนี้น่าจะได้ต่อท่อนะครับมันมันติดท่อพอดีเลย ติดท่อพอดีเลยตัวนี้ นะครับ แอล ห้าสิบ ก็จะเบิ่งนะพี่น้องเด้อนะครับ หลายเครื่องนั่นแหละอันบรบือนั่นวันทุกหมู่บ้านเอาโลด ไล่บ่ถูก ทุกหมู่บ้านนะครับพี่น้อง บ้านนั่นน่ะโศกพละก็น่าจะเป็นเครื่องที่สามนะครับว่าหั่นนี่ บ้านโคกกองจักเครื่องที่เท่าใดบุนี่ น่าจะเป็นเครื่องแรกบ่บ้านโคกกอง นั่นล่ะแล้วก็นอกนั้นอ้อมแอ้มก็แม่นเบิดนะครับบ้านโนนเกษตร บ้านห้วยทรายบ้าน หยังก็โนนพยอมบ่หลายหลายหลายหมู่บ้านนะครับ ที่ติดน้ำอูเฮานะครับ พี่น้องเด้อได้ยกให้พี่น้องเบิ่งนะครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปดนะครับผมบ้านโคกกองนะครับอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะครับ นะครับแถบนี้มีแต่อูไพฑูรย์นะครับหลายที่สุดเลยนะครับผมทุกหมู่บ้านนะครับตัวนี้ นะครับเป็นสีเขียวนะครับผม สีเขียวเหนียวซับนะครับ ห่วยมึงเล่นครั้งเล่นเนี่ยเสร็จแล้วนี่โอ้ย นะครับใบด้านกับปกติเลย สีเขียวเหนียวซับนะครับผม นะครับเขตบรบือนะครับอูไพฑูรย์นะครับร้วนๆเลยนะครับ เขาเจ้าฮิตกันนะครับผม นะครับถ้าบ่ได้อูเฮานอนบ่หลับไปต่อสติกเกอร์สติกเกอร์ นั่นแหละครับผมตัวนี้เป็นแยกระบบนะครับผม control สี่สิบลิตรนะครับ สี่สิบลิตรนะครับสอง สองสั้นนะครับสายสองสั้น นะครับต้องทางการติดตาม สำหรับท่านใดนะครับผมต้องเฝ้าจักหน่อยนะพี่น้องเด้อนะครับอย่างต่ำต้องสั่งไปประมาณจักสองอาทิตย์นะครับพอแล้ว โอ้ยมึงเล่นยังไงเนี่ยเดี๋ยวดูนี่ กูอยากไล่ โอ้ย
จมเบิดมือจม
จมตัวเนาะบ่ถือหูไหม เงืดไหลวะ จมตัวเนาะบ่จมมึงได อืมแต่อยู่อูกูจมกว่านี้อีก อันนี้ใช้จมเล่นๆซื่อๆเด้อนี่ พูดน่ะเบิ่งได้เพียงบักห้าเม็ด
ไปอยู่กับจมให้ลูกน้องอีก
บ่จม
แตกซ่ากันเบิดอีก
<laughs> แตกวือเบิดนั่นบ่ นี่ครับผมพี่น้องตัวนี้ถอดได้ได้นะครับผมตัวนี้นะครับเดี๋ยวไปพ้อกันอยู่อำเภอพรหมพิรามนะครับผมจังหวัดพิษณุโลกแล้วก็อุทัยธานีนะครับลานสักนะครับผมในคลิปต่อไปเลยนะครับสองคันนะครับผมภาคเหนือภาคเหนือที่ขึ้นไปมันก็มีสองรอบอยู่ดอกครับพี่น้องมีกำแพงเพชรนะครับอำเภอขานุนะครับผมแล้วก็แต่ว่ารอบนี้ที่ขึ้นไปไอ้พรหมพิรามพิษณุโลกแล้วก็ลานสักออกจากลานสักก็สิไปสุรินทร์นะครับสุรินทร์สามเครื่องอำเภอปราสาทอำเภอศรีนรงค์อำเภอหยังอีกบุพี่น้องจำบ่ได้ดอกเสร็จแล้วก็ไปอำเภอปักธงชัยต่ออีกนะครับออกจากปักธงชัยก็จังสิวนมาทางกาฬสินธุ์อุดรทั้งที่แหละครับพี่น้องเด้อนะครับหลายครับผมสามกระดานเต็มเปี้ยนะครับอันนี้บ่ได้เว้าเล่นนะครับเว้าอีหลีนะครับนี่งานเฮามีตลอดทั้งปีนะครับนะครับรอติดตามเบิ่งคีบเด้อพี่น้องเด้อนะครับน่าจะประมาณกลางๆเดือนหน้านี่ครับคีบคีบอ้อยพี่น้องคีบอ้อยกระทะรัดนะครับรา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 คาย่อมเยานะพี่น้องคีบอ้อยนะครับแต่ว่าก็พุ่นละเบิ่นแสนพุ่นละพี่น้องคีบก็ได้เบิ่นแสนพุ่นละโอเคเนาะพี่น้องเนาะนะครับ